สวัสดีครับพวกเรา ทรีทูวัน
ต่างคนต่างมาจากคนละที่นะ ผมก็เป็นเด็ก ต่างจังหวัดคนหนึ่ง ที่เข้ามาแล้วก็อยากทำตามความฝันอยากทำเพลงฮิปฮอปอยากทำที่อะไรก็ตามมาแต่ว่า สุดท้ายแล้ว พวกเราก็ออกมาเป็นวงวงหนึ่งที่ชื่อว่า ทรีทูวัน นะครับ แล้วก็ มัน ทรีทูวัน มันจบไปแล้วนะครับ มันจะไม่มี ทรีทูวัน อีกแล้วนะครับ ก็ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ พวกเราจะเล่นคอนเสิร์ตในนามของวง ทรีทูวัน นะครับ ต่อจากนี้ทุกคนอาจจะเจอพวกเราขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันแต่อาจจะไม่ได้ในนามของ ทรีทูวัน แล้วก็ได้นะครับ ก็ คอนเสิร์ตนี้เป็นการบอกลาหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นการ เริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ๆนะครับ ผมกับกวินเราลากัน แล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่แบบนั้นนะ
คือ ทั้งทั้งมึงทั้งมึงทั้งครอบครัวมึงทั้งปุ้ยทั้งแซม คือ you're like family
Yes แล้วเราเป็นกำลังใจให้ ทุกครั้ง
Yeah so ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับวันนี้มาก Thanks man.
ต่อให้มันจะไม่มีการมารวมตัวในฐานะ ทรีทูวัน แล้วแต่ป๊อปเชื่อว่า คำว่า ทรีทูวัน มันก็จะยังอยู่ใน ใจพวกเราทั้งสามคน
ครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆคนตลอดไปนะคะ
เสียสอง
ขอให้ทุกคนจำเราใน รูปแบบที่มันอยากจำแล้วก็ทุกครั้งที่เห็นหน้าพวกเราก็ขอให้ทุกคนว่าเป็นสิ่งที่ดี นะฮะ มันเป็น มันเป็น moment ที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็น moment ที่หาไม่ได้อีกแน่นอนขอบคุณทุกคนขอบคุณที่เจอกันวันนี้ด้วย ส่งเสียงให้วินกับป๊อปปี้นะครับ แต่มันเหลืออีกประมาณสองเพลงโชคดีนะมึงอ่ะ อย่ารีบ อ๋อโอเคขอโทษครับ มันไม่มีอะไรมากมายเลยเพื่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ